สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นวันก็อาจารย์ วันหยุดวันแรกเนาะ
วันหยุดวันแรก สวัสดีวันชูชกของเกาหลี เทศกาลชูชก
เมื่อวานเลิกงานมาเหนื่อยเนาะ
อืม
ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป
อืม
ทุกๆปีบ่าวเหนือสาวอีสานจะถ่ายคลิปทุกปีนะสาวอีสานเนาะโอ้โห คอแห้งสาวอีสานเลย ทุกๆปีบ่าวเหนือสาวอีสานก็จะถ่ายคลิปตลอด
อืม
เพราะว่าเป็นเพลงนี้ของเกาหลีสาวอีสานเนาะเป็นเพลงนี้ของเกาหลี
ก็พูดถึงเทศกาลไหว้ชูชกของเกาหลีก็เหมือนกับ บุญออกพรรษาบ้านเฮาประเทศไทยจะไหว้จะทำบุญจะอย่างกับครอบครัวจะมีหยุดปฏิทินแดง
แม่นอยู่ แต่ปีนี้ บ่าวเหนือสาวอีสาน มีผลกระทบมากๆเลยเนาะ ผลกระทบอย่างสาวอีสาน ไม่ได้เงิน
ไอ้อย่าง ไม่ได้ซองโบนัส
เพราะว่า ทุกปีบ่าวเหนือถ่ายคลิปมาก็จะมี ครับมีของชำร่วย
อืม
ที่พี่เห็นนะครับนี่นะนี่นะอาจารย์ดูพิมพ์นะ
มาปีแรกนี่เอาหิ้วมาห้องแทบไม่ไหว
โอ้โห แอปเปิลได้คนละกองเนาะก็แบ่งให้น้องๆเขา
อืม อืม
แล้วก็มาได้ยาแชมพู
แชม อีกคนละกองแล้วก็
แล้วก็
น้ำมันพืชอะไรอย่างเนี้ยอีกคนละกอง
อย่างนะน้ำมันพืชอย่างอีก ได้อีกคนละกองได้3 กองปีแรก
แล้วก็ซองอีก
เนาะแล้วก็2อีก
อืม
ปีแรกได้คนละแสนเนาะ
อืม
ปีที่2มาพี่ก็เห็นคลิปอยู่ถ้าพี่ก็ย้อนกลับไปอยู่พี่ก็จำคลิปได้ก็
อืม อืม
จะได้คลิปเซตแบบนี้ละหรือแบบนี้นะสาวจานเนาะแต่ก็จะเป็นอย่างนั้นสาวจาน
อืมอืม
จะเป็นแชมพูเหมือนเดิม
แชมพูของใช้
ปีที่2อยู่นานไปก็จะได้เงิน คนละ200,000
อืม
แต่ ปีนี้เพราะว่าโรคเนี่ยว่าสาวจานโรคไวรัสนี่แหละ
เออก็ยังที่บ่าวเหนือสาวอีสานพูดในคลิปตลอดท้ายคลิปก็จะบอกตลอดว่า ถ้าส่วนมากทำงานร้านอาหารจะมีผลกระทบ
แม่นอยู่
แต่ถ้าเป็นโรงงานหรือเป็นอย่างทั่วไปนี่ก็จะไม่ค่อยมีผลกระทบจ้ะเพราะว่าเกาหลีนี่ก็ยังเปิด
ทำงานเปิดโรงงานปกติส่งของ
ทำงานเหมือนเดิมส่งออกเหมือนเดิมจ้ะ
แต่ร้านอาหารนี่ คนไม่กล้าออกมากินข้าวมารับประทานอาหารเนาะสาวสารเนาะ
ส่วนมากก็จะสั่ง delivery ไปถึงห้องกินที่บ้านกันอย่างซี้นะ
แล้วก็พระแกบ้านเหนือก็เลยปีนี้มาตั้งแต่เดือน2เดือนแรกนะครับ
เออ
เริ่มก็แม่นเดือนแรกได้เงิน จูจีนได้เงินอยู่
อืม
จูจีนได้คนละ200,000อยู่แต่มาช่วงยุดฤดูร้อนคือชูก้าคนเกาหลีรู้จักนะครับชูก้านี่เริ่มมาได้อย่างเลยแล้วมานี่ก็ได้แค่
อืม อืม อืม
gift set นี่ครับเรียกว่า gift set นะอาจารย์
อืม
เรียกว่า gift set
แต่ก็อาจจะเป็นเฉพาะร้านอาหารบ่าวเหนือสาวอีสานก็ได้ เพราะว่าร้านอื่นก็เห็นน้องๆถ่ายรูปลงก็ยังได้โบนัสได้อย่างปกติกันอยู่อาจจะมีผลกระทบมากมาย
แม่นดู
แต่ร้านบ่าวเหนือสาวอีสานนี่ เถ้าแก่เพิ่นเคยขายดีมากๆแต่แล้วเดี๋ยวนี้ผลกระทบ ยอดขายลดลงเนาะ
แม่นดู
บ่าวเหนือกับสาวอีสานก็เข้าใจเพิ่นนี่จ้ะแค่เถ้าแก่จ่ายเงินเดือนทุกเดือนก็คือเพียงพอแล้ว อันนี้เป็นแค่โบนัสเป็นส่วนหนึ่งเหมือนเงินพิเศษเขาอะเนาะ
จริงๆคนอยู่ในเกาหลี
ก็จะฮู้กัน
ส่วนมากก็จะได้แบบนี้แล้วครับนี่นะจะได้แบบนี้ละแต่อันนี้
บางที่ไม่ได้เลยก็มี
ไม่ได้เลยก็มีก็ไม่เป็นไรขอ
<laughs> ก็เป็นกำลังใจให้จ้ะ
เป็นกำลังใจสู้ๆแต่นี่ของร้านบ่าวเหนือสาวอีสานให้ปูให้คนละกล่อง แต่ข้างในจะเป็นอย่างไม่รู้แต่
มาดูกัน
อันนี้
อันนี้ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่ามันคืออย่าง
สาวอีสาน คืออย่างพี่ก็ไปพูดอยู่ไปไทยหู้ว่าสาวอีสานผู้อู้ตลกแต่สาวอีสานนะพูดตลกขนาดนั้น
อันนี้เป็นบริษัทซัมซุงจ้ะ
อันนี้ ซัมซุง
เอามาให้บ่าวเหนือสาวอีสาน
บริษัทโทรเหนือโทรทัศน์ซัมซุงตู้เย็นซัมซุงเนี่ยครับพอดีผมไปเปิด
บริษัทจำหน่ายสินค้าของบริษัทซัมซุงจะตึกคอมจะอยู่ข้างร้านบ่าวเหนือสาวอีสานเลย
ผมไปรับประทานอาหารร้านบ่าวเหนือสาวอีสานบ่อยเพิ่นก็เลยเอามาแจก
หิ้วไปฝาก
ที่จริงเพิ่นแจก ให้คนละอันพอดีพนักงานหิ้วมา5คนมากินข้าวนะก็เอามา5กล่องแต่พนักงานมี6คนบ่าวเหนือสาวอีสาน2คนก็เลยแจ็คพอตได้2คนกล่องหนึ่ง แต่เกาหลีได้คนละกล่องเอากล่องเป็นนะเอาของ
ไม่เป็นไร
ท่านเปรียบได้ไงเป็นของฟรีครับ แล้วก็นี่ของอย่างก็สาวอีสาน
เดี๋ยวแกะดูก่อน
ของร้านอาหารบ่าวเหนือครับก็จะได้แค่นี้ปีนี้ไม่มีซองขาวนะสาวอีสานเนาะ
ปีนี้ไม่มีซองโบนัสได้แค่นี้
จะไปว่าซองขาวแต่ซองขาวนี่คืออะไรออกเป็นว่าสาวอีสาน
<laughs> เขาบอกเกาหลีบ่มีดอกซองขาวอะไล่ออกก็ไล่ออกเลย แกะกล้องเดียวก็พอเนาะเพราะว่าเหมือนกัน ยังไงล่ะ
ข้างในมีอะไรบ้างอาจารย์
อ๋อ เหมือนกับทุกปีจะแค่เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่
เมนอยู่เอา
เนี่ย
มีอะไรบ้างควักออกมาเลยอาจารย์เลย
นี่เลย กล่องน่ารักอ่ะ กล่องน่ารักน่ารัก
กล่องน่ารัก ที่จริงถ้าเปลี่ยนเป็นเงินนะบอกเท่าแกเปลี่ยนเป็นเงินก็ได้เลยอาจารย์เนาะ ฮะ
เอา สินน้ำใจโอ้ย แล้วแต่เท่าแกจะให้ ปีนี้สาวอีสานกับบ้านเหนือกับญาติพี่น้องอยู่นี่กับบ้าหลายเราได้จะไม่เยอะแล้วก็มีแต่น้องเกกับน้องบีมกับน้องอ้อยอยู่ใกล้กันเนี่ยถ้าทุกปีนะมีญาติพี่น้องอยู่นี่เยอะสาวอีสานจะแบ่งให้ใส่กันทุกคนพร้อมจ้ะ
ที่จริง แม่นอยู่
ปีนี้ใช่บ่บดง่ายๆดอกเดี๋ยว
แล้วก็ปีนี้ ข้างบนก็อยู่เต็มเนาะสาวอีสานเนาะคุณพี่น้องเอ้ย คุณนะครับ เป็นแชมพูเป็น
ยาสระผมครีมนวด
ยาสระผมสีฟันครีมนวดก็บ่ค่อยได้ซื้อดอกเนาะ
ครีมอาบน้ำสบู่ ห้องเบาเหนือสาวอีสานนี่บ่เคยขาดเลย
แต่ยาปรับผ้านุ่มได้ซื้อเองอยู่
นี่จะกล้องนึงก็จะมีประมาณนี้เนี่ย
ไหน กล่องหนึ่งจะมีอย่างไรสาวอีสานเปิดกล่องนั้นให้พี่เขาดูเนี่ย ว่ากล่องนั้นมีอะไรบ้าง
ถ้าคนยุคเกาหลีจะฮู้กันเลยจ้ะเพราะว่ายี่ห้อนี่เนี่ย ฮู้เลย
ว่า
เป็นแฮมอ่ะเป็นแฮมเป็นเนี่ย ปลาทูน่ามันบอก
อย่างไรสาว
โอ้แฮม
โอ้เป็นแฮมโอ้อย่างดีนะสาวอีสานด้วย
แฮมกับน้ำพืชจ้ะแฮมกับน้ำมันพืช
เป็นแฮมเป็น
นี่จ้ะเป็นแฮมเป็นประมาณไส้กรอกอัดกระป๋องแฮมนี่จ้ะนี่น้ำมันพืชจากดอกเม็ดทานตะวันนี่ มาเป็น gift set แบบนี้
แล้วก็ของร้านบ่าวเหนือก็จะมี
อันนี้ของเถ้าแก่ซื้อให้เปล่าเนี่ย
ยาสีฟันมี6หลอด
ยาสีฟันมี6หลอดแปรงสีฟัน 2สบู่ก้อน3
แปรงสีฟัน สบู่ แชมพูและครีมนวดและครีมอาบน้ำสาวๆ
อันนี้ครีมอาบน้ำ
ก็ประมาณนี้สาวๆเนาะ แต่บ่าวเหนือสาวๆก็ยอมรับว่า ทุกๆประเทศทุกที่เขาอยู่ต่างประเทศก็เหมือนกัน
ก็ต้องมีผลกระทบกันทุกที่
เศรษฐกิจ ครับผลกระทบมันจะมีกันทุกที่แต่เฒ่าแก่เพิ่นก็ บ่จะว่าหยังก็
แค่มีนี่ให้ก็ยังว่าถือว่าดีแล้วจ้ะเพราะว่าเถ้าแก่ก็เพิ่งก็มีรายจ่ายเยอะเนาะ
แม่นอยู่ แม่นอยู่แต่ก็เข้าใจเพิ่นอยู่นะครับ
เข้าใจอยู่จ้ะเพราะว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดี
เพราะปกตินี่ก่อนเราจะหยุดอย่างเมื่อวานนี่ ตามหลักบ่าวเหนือเคยอยู่มาเนาะสาวๆเนาะแต่นี่บ่าวเหนือก็อยู่มา2
อืม
ปีกว่า
อืม
ที่ผ่านมาก่อนจะหยุดแบบเทศกาลนี่วันหนึ่งก็เราขายได้เกือบ8 ล้านหรือว่า7 ล้านนะครับเป็นเงินเกาหลี
อืม
ก็วันหนึ่งเราขายสมมุติใกล้เทศเสร็จเนาะ ช่วงตรุษจีนเทศกาลแบบนี้เราจะขายได้วันหนึ่ง200,000ไทยหรือว่า300,000ไทยนะครับ
เทศกาล อืม
แต่เดี๋ยวนี้กลับมาเหลือแค่
20,000
20,000 30,000 30,000 40,000บ่เกิน 40,000
อืม คือหายไปเป็น6-7เท่าตัว
โอ้6-7 เท่าครับ
อืม
แล้วเพิ่นก็เลยประหยัดเอาส่วนที่มาแจกลูกน้องก็เปรียบเทียบว่าถ้าพูดง่ายๆก็ลูกน้องไม่เหนื่อยเหมือนเดิมเนาะลูกน้องสบายขึ้น
อืม อืม
แล้วก็
ลูกน้องก็สบายขึ้นจริงๆอ่ะ
จริงๆ
จากพวกเมื่อก่อนทำงานแบบไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยอะเนาะอืม
แต่มันก็เข้าใจเฒ่าแก่อยู่ครับ
อืมได้แค่นี้ก็คือดีแล้วจ้ะ
แม่นอยู่ แค่เราทำงานกับเพิ่นเราก็ได้เงินเพิ่นก็พอเนาะ
อืม เฮาทำงานแล้วเฮาสบายใจเงินเดือนถึงวันที่เงินเดือนออกเถ้าแก่กระจายตลอดบ่ได้มีปัญหาเรื่องเงินเดือน
อืม
เป็นเงินพิเศษเป็นเงินอย่างนี้บ่ต้องไปซีเรียสกันจ้ะอันนี้ที่บ่าวเหนือสาวอีสานมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เห็นได้ผ่านตาเข้ามา เพราะว่าบางคนก็บ่ได้อยู่ประเทศไทยก็อาจจะบ่มีโบนัสอยู่ทั่วโลกก็เป็นบางที่ถึงจะได้โบนัสอย่างซี้นะก็บ่ต้องคิดมากจ้ะเพราะว่าเรามาทำงานเราก็มาเอาแรงงานมาแลกแค่เงินเดือนน่ะอืม
อืม มาแลกเงินเดือน ส่วนนี้คือส่วนที่เฒ่าแก่เพิ่นได้กำไรเยอะเพิ่นก็จะปันผลแบ่งหรือแบ่งกำไรให้เราแค่นั้นละ
อืม ถ้าบ่ได้ก็บ่ต้องไปเสียใจจ้ะ
แม่นอยู่
อืมเราเอาเท่าที่เราได้ก็พอแล้วนะ
แล้วก็
อืม
ถ้าเป็นโรงงานหยุดถึงวันที่4เนาะ
อืม
เดือน10วันที่4 ทำงานวันจันทร์
อืม บ่าวเหนือกับสายอีสานก็หยุดแค่2 วันอืม
หยุดแค่2 วันครับหยุดวันที่30และวันที่1
บางที่ก็อาจจะไม่ได้หยุดเลยก็มี
แม่นอยู่
บางที่อาจจะไม่ได้หยุดแล้วก็ได้เป็นโอเถ้าแก่จะจ่ายพร้อมเงินเดือนก็มีแต่บางที่ก็ทำงานแต่ก็ไม่ได้เป็นโอ
อืม
ก็บ่ต้องไปเสียใจจ้ะ
เหมือนร้านน้องเก๋
อืม
ร้านน้องเก๋เดี๋ยว
อันนั้นเก็บเป็นโอ
ประมาณพรุ่งนี้หรือวันเนี่ยครับน้องเก๋จะมากินข้าวได้สอบถามน้องเก๋ก็ได้เนาะ
อืมอืม
แต่ทุกปีพวกพี่เขาเห็นพี่น้องเห็นหน้าสาวอีสานมากินกันเต็มเนี่ยเนาะ
อืม อืม
แล้วก็น้องนิดหน่อยน้องทอม
อืม
น้องกิ่งแม่น้องนามิกับน้องกีเขาจะมากินกันเต็มห้องแต่เทศกาลแบบนี้ช่วงนี้พวกหน้าสาวอีสานก็เริ่มย้ายออกไปยัง
อืม ย้ายงานกันไปอยู่ที่เขตอื่นจ้ะอืม
เหมือนกับเชฟแมนลำปางนะครับทีนี้น้องก็เมื่อวานโทรว่าพี่ผมไม่ได้ไปหาเด้อผมอยู่ไกล
อยู่ไกล
นี่เขาก็
อืม
เป็นอย่างแต่น้องก็โทรมาหาตลอด
แค่คิดถึงกันก็ดีใจแล้วจ้ะอืม
แต่น้องเขอาจจะมาอยู่ครับอาจจะมาพรุ่งนี้
อืม
มาสาสารเนาะ
อืม
อาจจะมาพรุ่งนี้เดี๋ยวขอรอที่ตามเอาก็จะกินแบบคนใกล้ๆครับกินแบบง่ายๆแต่
อืม ง่ายๆอืม
คนที่อยู่ไกลก็เป็นหยังก็สู้
อืม
เนาะอย่างหน้าสาวอีสานทุกปีไปจะมาตลอดพวกพี่เขาเห็นกันกินแบบกินก็คือเขากินช่วงที่เขาได้เจอกัน
อืม อืม อืม
มาคุยเรื่องงานคุยกันชนะทุกทิปก็นี่ครับประเพณีไทยเขา แต่ในช่วงนี้มันไม่มีนะครับมีแต่น้องเก๋ยังทันยุคเลยน้องเก๋ว่าเลิกงานได้น้องเก๋จะมาเนาะ
อืม
แม่นว่าสาวอีสาน ก็นี่ครับเป็น มาเปรียบเทียบว่าทุกปี ว่าได้เงินแต่ปีนี้เขาได้
ถึงได้เงินเจ้าของชำร่วยนี่กองเต็มห้องนี่แทบจะบ่มีที่เก็บจ้ะ
แม่นอยู่
ก็เลยบ่าวเหนือสาวอีสานก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องๆได้เห็นกันว่ามีผลกระทบกันทุกคนจ้ะมีน้อยเขาก็ใช้น้อยเขาให้เฮานิดเดียวเฮาก็พอใจในสิ่งนั้นเนาะอืม
แม่นอยู่ เดี๋ยวก่อนพี่น้อง
อืม
บ่าวเหนือขอฝากคลิปนี่หน่อยเด้อ
คลิปหยัง
หาเงินให้แม่เฒ่า
อะหยัง
ช่วยแม่เฒ่าขายปลาแห้งครับ
ไม่
พวกพี่เขา
ได้นัดกันล่วงหน้าเลยจัง
พวกพี่เขาจะพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะคือช่วงนี้เศรษฐกิจตกต่ำในสาวสารเนาะบ่าวเหนือก็ต้องการหาเงินเข้าครอบครัวเนี่ยเนาะ
อืม
ก็ ช่วยขายของให้แม่ยายครับใครสนใจปลาแห้งนี่ครับนี่อันนี้แม่บ่าวเหนือส่งไปตั้งแต่ถ่ายคลิปมาไม่พี่หลายคนคอมเมนต์มาในสาวสารก็บ่าวเหนือยังทันได้ตอบเลย คอมเมนต์ว่าอยากได้ปลาอยากชิมปลาอยากอุดหนุนปลาก็บ่าวเหนือก็ขอพี่เขาอุดหนุนแม่สาวสารในเด้อนะครับทำเป็นห้องมาอย่างก็สาวสาร handmade เนาะ
ปลาแห้งทรงเครื่อง
ไปแห้งทรงเครื่องปรุงหมักเรียบร้อยอร่อยที่บ่าวเหนือเคยถ่ายคลิปส้มตำนะครับ
อืม อืม อืม
อันนี้ส่งให้พี่เป็นคนแรกเลย
พี่มันเขียนมาให้ฝากในข้อความเพจบ่าวเหนือสาวอีสานพี่อยากได้ปลาแห้งของแม่สาวอีสานมาสั่นสาวอีสานก็เลยว่าพี่น้องถ่ายคลิปไปน้องบอกว่ายังบ่ทันได้มีแพ็กเกจที่สวยงามแล้วแม่อาจจะห่อบ่เรียบร้อยหนังต้องใช้หนังยางรัดอยู่เลยอย่างนี้จ้ะกลัวมันไม่สวยไม่ดูดีอะจ้ะอืม
มันไม่สวยเพราะคนเกเนาะสาวสารเนาะแต่บอกรับรองบ่าวเหนือว่าอร่อย พี่ไปก็บอกไม่ได้ซีเรียสส่งมาเลยถ่ายคลิปส้มตำเอาลงปั๊บคืนนั้นเราก็เขียนมาเลยครับมาอุดหนุนเลย
คืนนั่นน่ะ พี่มาเขียนสร้างตอนกลางคืนเลยจ้ะ
มาอุดหนุนเลย
อืม
บอกพี่เขาเปิดนี่ก็นี่ครับรีวิวส่งมาให้บ่าวเหนือว่าของถึงแล้วนะแล้วก็ถ่ายรูปข้างในข้างอย่างมาครับถ่ายรูปข้างในอย่างมาให้ดูก็ขอบคุณพี่เพิ่นพานนะจุนี้ด้วยแล้วก็บ่าวเหนือก็ได้ถามว่าอร่อยไหมได้รับของอย่างแกก็ถอดมาให้ดูเลยครับนี่นะ
อืม
นี่ครับแกก็ถอดมาส่งมาให้ดูอันนี้โปรโมทแม่เท่าโปรโมทแม่เท่าหน่อยนึงครับหาเงินช่วยๆกันหาเงิน แล้วแกบอกโอ้โหได้เยอะมากๆเลย1 กิโลปลาเพราะว่าพวกปลานี่เขาเอาหัวเอาไส้
ทิ้งหมดเลย
ออกหมดเลยแล้วเขาไปตากมันแห้งมันก็จะเบา
อืม
แล้วก็ขาย
แล้วแม่สาวอีสานเป็นคนใจเย็นจ้ะทำเทีละครั้งละตัวเดียวคือต้อง
ถ้า เนาะ
พิถีพิถันน่ะ
แล้วก็ ขายไปชุดแรก เกือบขาดทุนพี่น้องเลยเนาะ แต่ขายพี่เขา ขายพี่มัน370กันนี่ขอขึ้นอีก20
ใคร
บาทสาวอีสานเนาะเบิดบอกใน YouTube เลยจะแบนทั้งเบิดสาวอีสานบอกราคา
ไม่เพราะว่าวันที่ส่งให้พี่คนแรกนะจ๊ะสาวอีสานก็พูดในคลิปแรกที่กินส้มตำเนาะบอกพี่ๆน้องๆว่าตอนนั้นนะแม่ขายกิโลละ300แต่ตอนนั้นนะเป็นปลาที่แม่ไปหาเองจ้ะ
ไปหาเอง
ไปหาเองที่เอามาเก็บสะสมไว้เล็กๆน้อยๆขายตามหมู่บ้านโลละ300แต่ถ้ามีพี่ๆน้องๆอยากมาสั่งไปชิมสินะแม่ก็ต้องซื้อปลามาจ้ะ
ที่นี่ อยาก
ต้องซื้อปลามาแล้วก็วันแรกที่สาวอีสานส่งไปให้พี่เพิ่นน่ะเพราะว่าไม่ได้ซื้อกองซื้อหยังเพราะว่าใช้กองเก่าที่อยู่ในบ้านด้วยไง
ทีนี้บ่าวเหนือก็เอากองเลยก็ทำสติกเกอร์แล้วทำอย่างดีๆเลย ช่วย
บ่าวเหนือสาวอีสานก็เลยจะบอกว่า
เนาะ
กิโลนึงนะรวมจะกับค่าส่งในประเทศไทยเลยบ่าวเหนือสาวอีสานจะคิดกิโลละ390 บาท
ส่งฟรีอาจารย์เนาะส่งฟรี
ส่งฟรีคือหมายถึงรวมส่งแล้วจ้ะปลากิโลนึง
รวมส่ง นี่ครับเปิดทอดมาเลยเปิดส่งไม่ดูเหมือนสาวอีสานทอดเลย อันนี้ไม่ใช่ปลาทะเลนะครับเป็นปลาน้ำจืด
ปลานิลน้อย
ปลานิ้นปลาอย่างซุมีละปลาที่มันไปเอาเก็บมาปลากระเดิดตัวใหญ่เขาจะไปเจาะจงปลานิ้นก็ได้สาวอีสานเกิดถ้าปลารวมไป ก็อาจจะเปลี่ยนปลาน้ำจืดปลาตัวเล็กๆนะครับคือแฮนด์เมดทำอันนี้ฝากด้วยนะครับฝากโปรโมทให้แม่สาวอีสาน เพราะว่าเดี๋ยวนี้แม่สาวอีสานตั้งใจทำเลยเพราะว่าบ่าวเหนือสาวอีสานเป็นห่วงแม่สาวอีสาน
ไม่อยากให้แม่ไป
เพราะว่า เราลูกเขยกับลูกสาวจะห้ามตลอดว่าไม่อยากให้เราไปหาป่า มันอันตรายก็เรื่องรถเรื่องล้างแล้วก็
อยู่ชัยภูมิไปหาปลาขอนแก่นนะเอา
ไปหาป่าขอนแก่นก็เลย จะหางานให้เราทำแบบว่าให้ไปรับซื้อป่ามาแล้วก็มาทำอยู่บ้านเลยให้นั่งอยู่กับบ้านให้เฝ้าเหมือนอยู่บ้านเฝ้าบ้านไปโดยอยู่เนี่ยนะช่วยอุดหนุนด้วยนะครับเราสาวสารเนาะ หรือผู้พี่เขา มาข้างอยู่ในเกาหลีก็อยากกินโอ้หลายคนนะเลยแต่บ่าวเหนือบ่สามารถที่จะมาส่งได้เพราะว่าเกาหลีนี่มันก็ส่งลำบากแต่อยู่ประเทศไทยเข้าไปในเพจ Facebook พิมพ์ว่าบ่าวเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยว ฝากข้อความไปในเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวบ่าวเหนือจะเข้ามาตอบอย่างเร็วโดยด่วน
หรือถ้าพี่มีไลน์ก็เพิ่มไลน์ ID ของสาวอีสานก็ได้จ้ะ
แม่นอยู่
ตึง2526 TUENG
แล้วก็2526 แอดไลน์ไปได้เลยแหละครับสอบถามราคาเนาะ
2526 แอดไลน์
อันนี้บ่าวเหนือบ่าวสานบ่าวสานบ่าวถามราคาละ390 บาท1 กิโลแต่เยอะมากๆนะพี่น้อง
พร้อมส่ง พร้อมส่งทั่วประเทศไทย
เนี่ยพี่มันยังเขียนมาเลยโอ้โหเยอะมากๆเลยลองเขียนมาเลยก็ขอบคุณพี่ที่อุดหนุนนะสายสารเนาะแต่เบอร์ซื้อบดอก
และก็ขอบคุณทุกๆคนที่กำลังจะเข้ามาอุดหนุนจ้ะ
<laughs> ขอบคุณล่วงหน้า
เพราะว่า บ่ใจเพราะว่าพี่ๆน้องๆถามเยอะมากเลย พี่รอ วันไหนจะเริ่มขายพี่เขียนมา
เดี๋ยวนี้สั่งสติกเกอร์แล้วครับสั่งสติกเกอร์แล้วสั่งตัวซีนแล้วก็สั่งกล่องจะแพ็คเป็นอย่างดีเลย
สาวอีสานกับบ่าวเหนือก็อยากทำให้มันดูสะอาดสะอ้านก่อนถึงจะส่งถึงมีพี่ถึงมือพี่ๆจ้ะ พี่เพิ่นเอาไปคนแรกก็โอ้แม่สาวอีสาน กองที่มีอยู่บ้านน่ะจ้ะสภาพกองข้างนอกคือแบบ เละ
แม่นอยู่แล้วก็อย่าไปลืมน้ำปูและพริกลาบของแม่บ่าวเหนือด้วยนะครับ
เหมือนก็ยังจำหน่ายเหมือนเดิมจ้ะ
เนี่ย จำหน่ายเหมือนเดิม ช่วยกันทำมาหากินพี่น้องเอ้ยฝากคลิปนี้ไปด้วย
อืม ปิดว่าเป็นอ่ะ
คลิปนี้ พี่เป็นไว้ในสายๆแล้วก็ใช่อ่ะไป จากลากันไปก่อน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจบ่าวเหนือสาวอีสานนะครับเพื่อนคลิปนี้ก็เหมือนแบบว่า บ่าวเหนือก็จะมาบอกวิธี วัฒนธรรมเกาหลี
อืม
เนาะแล้วก็ผลกระทบของโรคภัยไข้เจ็บนี่ละเนาะ
อืม
มีทุกอย่างบ่าวเหนือกับไทยเป็นเนี่ยครับได้เท่าไหร่ก็บอก
อืม
ที่ตามคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาถามน้องกีดูว่า มีอะไรบ้างนะสาวๆเนาะ
น้องเกดสบายดีหรือเปล่างานเป็นไงบ้าง
ใครสบายดีหรือเปล่า ครับทีนี้ก็จะมา3คนนี่แหละบ่าวเหนือว่านะ
อืม
ก็จะทำกับข้าวร้อนน้องเขาเนาะครับติดตามคลิปหน้านะครับจากลาไปก่อนครับผมอาจารย์บอกกับพี่นะ
รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ ถ้ามีผลกระทบเรื่องเศรษฐกิจอย่างเหมือนกันทั่วโลกไม่ต้องซีเรียสจ้ะ
นั่น
ทำใจให้สบายเฮามีน้อยเฮาก็ใช้น้อยไปก่อนช่วงนี้เนาะสู้ๆกันไปจ้ะวันหนึ่งเราจะผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันเนาะ
ครับ
ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ